นี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ารอที่จะประกอบเข้าในตัวนะครับ ปกติแล้ว spark ไม่ติดนะครับ spark ติดแล้วนะครับ ไฟล่อก็ใช้ได้นี่ตอนนี้มันเป็นคืออย่างนี้นะครับ ที่มองไม่เห็นเปลวจะเริ่มมันแดงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ ดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็ซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับ ก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่ โรงอาหารใน โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ก็ได้โทรแจ้งเข้ามาว่า หม้อมีปัญหานะก็เอามาเข้ามาซ่อมนะครับ อาการที่แจ้งเบื้องต้นมาก็คืออาการลักษณะว่า ไม่ยอมดับนะไม่ยอมดับไม่ยอมดับ เวลา หม้อสุกแล้วนะครับ ไฟไม่ยอมดับนี่ครับนี่ครับ ผมยังไม่ได้กดปุ่มอะไรเลยนะครับ เนี่ย ไฟจะติดอยู่ตลอดเวลานะครับ เปลวก็จะเป็นสีส้มๆนะครับ เปลวสีส้มๆนะครับนี่ครับ กดหุง พอกดลงกระเด้งปุ๊บก็ยังติดอยู่นะครับ แล้วเปลวเป็นสีส้มไม่สามารถที่จะปรับได้แล้วนี่ปรับสุดๆแล้วนะครับ ปรับสุดๆแล้วก็ยังเป็นเปลวสีส้มนะครับ ก็อาการที่เราซ่อมแล้วก็ spark ไม่ได้นะครับ เพราะว่า สายโดนหนูกัดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะซ่อมเสร็จแล้ว จะทำสีหัวเตาเสร็จแล้วก็จะ มา ทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งให้คุณลูกค้าว่าหลังจากที่ร้านตลาดไทแก๊สซ่อมเสร็จแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ไฟออกมาจะเป็นเปลวสีส้มแบบนี้หรือเปล่าสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับ มีอาการทุกอาการนะครับที่ว่าไฟไม่แรง spark ไม่ติดไฟล่อไม่มีนะครับ ไฟล่อไม่มีนี่เหมือนเปลี่ยนไฟล่อละไฟล่อไม่มีนะครับ แล้วก็รั่วบริเวณนี้นะครับ หรือแบบอาการตะกี้นี้ครับกดแล้วก็ไม่ยอมดับนะครับ การทุกอาการนะครับ ก็โทรเข้ามาปรึกษาแล้วมาซ่อมที่ร้านตลาดแก๊สได้เลยนะครับ เดี๋ยวชมคลิปตอนที่ซ่อมเสร็จนะครับ นี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ารอที่จะประกอบเข้าในตัวนะครับ ปกติแล้ว spark ไม่ติดนะครับ spark ติดแล้วนะครับ ไฟล่อก็ใช้ได้นี่ตอนนี้มันเป็นคืออย่างนี้นะครับ ที่มองไม่เห็นเปลวจะเริ่มมันแดงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้เราก็ ทำแล้วตอนนี้ไฟจะไม่แดงแล้ว ทีนี้มันเป็นช่วงนี้มันอากาศมันคือแสงมันเยอะนะครับ เราก็เลยมองไม่เห็นเปลวนะครับ นี่ก็ดับแล้วนะครับ ที่ลูกค้าบอกว่าเวลา เขากระเด้งแล้วมันไม่ดับนี้ไฟไม่ติดแล้วนะครับ ปกติแล้วไฟมันจะติดนะครับ แล้วก็แถมก็ spark ได้ด้วยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะ test อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวยี่ห้อ Lucky Flame นะครับของลูกค้าที่อยู่ธรรมศาสตร์นะฮะเราตอนนี้เราก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับงานสีงานอะไรทำให้เรียบร้อยทำความ สะอาดหัวให้เรียบร้อยนะครับเปลวสีส้มก็จะไม่มีนะครับนี่ครับก็จุดก็ spark ได้ตอนแรก spark ไม่ได้เพราะว่า สายโดนหนูกัดอันนี้ไฟออกมาสวยแล้วนะครับจะมองเห็นออกเป็นสีฟ้าไม่ออกเป็นสีส้มเหมือนตอนที่ครั้งแรกนะครับแล้วก็ มาดู ตรงนี้นะครับ ไม่รั่วนะครับไม่รั่วนะครับไม่รั่วนะครับไม่รั่วก็ฉะนั้นตอนนี้ก็งานออกมาก็ถือว่า 100% นะครับลูกค้าสามารถใช้ได้ยาวเลยนี่ครับ พอตัดแล้วไฟลอกก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็กดหุงปกตินะครับใช้ได้เลยนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สท่านมีปัญหานะครับไม่ว่าไฟจะรั่วหรือ ไฟออกมาไม่แรงหรือออกมาเป็นสีส้มหรือหรี่เลยนะครับหรือก็มารั่วบริเวณตัวนี้นะครับแบบนี้นะครับรั่วบริเวณตัวนี้ไฟล่อไม่มี spark ไม่ติดนะครับหรือหุงข้าวแล้วเด้งก่อนสุกนะครับหรือทำให้ข้าวไหม้ไปเลยนะครับลักษณะนี้เรายินดีซ่อมทุกอาการนะครับก็โทรตามเบอร์ที่ให้ด้านล่างได้เลยนะครับร้านตลาดไทแก๊สยินดีซ่อมทุกอาการสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็อยู่ไกลกับจากเรานะครับก็สามารถส่งถ้าเกิดมีอาการที่ว่ามันรั่ว ก็สามารถส่งเฉพาะฐานล่างนี้มานะครับส่งทางขนส่งเอกชนนะครับก็ประมาณวัน2วันก็เสร็จนะครับเราก็จะซ่อมอยู่ ก็จะส่งคืนไปให้คุณลูกค้านะครับเดี๋ยวนี้หม้อหุงข้าวใบหนึ่งนี่แพงนะครับเพราะฉะนั้นนะ ก็ เอามาซ่อมก็จะคุ้มกว่าสำหรับคุณลูกค้าบางคนนี่มาสอบถามนะครับสอบถามเชิงจะซื้อนะครับว่า อาการตัวนี้เด้งก่อนสุกทำยังไงเปลี่ยนตัวนี้หายไหม บางครั้งนะครับคุณเปลี่ยน ตูดหม้อเนี่ย บางครั้งอ่ะเปลี่ยน เองไม่บางทีก็ ตอบโจทย์ไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยอาการมันเป็นทั้ง ตัว ตูดหม้อตัวนั้นและก็เป็นระบบไฟด้วยถ้าระบบไฟไม่เสถียร ไฟออกมาไม่เท่ากัน ก็แก้ไม่หายนะครับมันต้องแก้ถึงระบบไฟด้วยนะครับถึงจะใช้ได้นะครับก็ยังไงก็ มีปัญหาก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีซ่อมทุกอาการส่งมาซ่อมได้เลยนะครับรับรองนะครับเราซ่อมมีรับประกันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับ ชมคลิปแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับร่ำรวยครับ